ครับสวัสดีครับพี่เพื่อนเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี นะครับครับผม วันนั้นจับดูนะครับ จับดูนะฮะ รอยไม่โตนะครับ เป็นรอยเล็กๆนะครับรอยทางเหนือนะตัวนี้ครับ ตัวสวยเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ ตัวสวยเนี่ยนะครับ อ่าเป็นรุ่นประมาณเจ็ดเดือนนะนะครับ อ่าไก่ยังโตได้อีกนะครับอ่า ขนตามหางตามตัวนะครับอ่าก็ยังไม่เต็มนะครับเนี่ย นะครับ เป็นรอยแบบทางเหนือเหนือนะครับ แต่ก็เป็นไก่ฟางนะครับ อ่า เป็นไก่ที่ฟางนะครับ เนี่ย เนี่ยฟางดีนะครับ แต่ว่าเป็น จับดูแล้วคิดว่า จะโตนะครับ ไม่โตนะ เป็นทางเหนือครับ ตัวนี้นะครับถ้า พี่ๆเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทางเหนือนะครับ หรือ เอฟ ซี นะครับ อ่า ที่ไม่ใช่ภาคใต้นะ นะครับ เอาไปสิบใบแดงนะครับรวมเบาะนะครับ แต่ถ้าเป็น เอฟ ซี ภาคใต้นะครับ เอาสิบห้าใบแดงรวมเบาะนะครับ อ่าเป็นรอยทางเหนือนะนะครับแต่ไก่ก็ยังโตได้อีกนะครับ ต่อไปก็คิดว่าน่าจะได้ถึงสอง สองโลห้าสองโลหกนะ ครับเพราะไก่เขายัง ยังชุดได้หน่อยนะครับ ไก่ยังอายุ เต็มที่นะครับ คู่เกิดตัวเมียก็ยังไม่ไข่นะครับ ครับผม นี่ครับ สวยครับตัวนี้นะครับ สวยเลยครับ นี่ครับ สวยเลยครับ ครับผม สิบใบแดงนะครับรวมเบาะนะครับผมสิบใบแดงรวมเบาะนะครับ ครับ